ดูมาดูจิมมี่ <laughs> มาดูจิมมี่มาดูนิกกี้นะคะ
มีใครถามว่า
มาดูเจ้านิกกี้เนาะค่ะเนาะ
แฟนผมหรือเปล่าหรือยังไง
นิกกี้นิกกี้นิกกี้ครับนิกกี้
เฮ้ย
นี่นะคะนิกกี้เนาะ
ใครมีอะไรเล่น
เราเอาปิ้งไก่มาให้เขาทุกวันเลยนะคะ ฝากน้าจิมมี่มาให้ นั่นไงนั่นไง ไปแล้วไปแล้วค่ะ
น่ะเชิดละดังแล้วเชิดแล้วเออดังแล้วเชิดเดินหนีเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่ามีช่องด้วยนะ ช่องคุณนิกกี้ เอาจริง ๆ มีจริงๆ เออ มี
เออ
ทักทายตลอดนะ
ช่วงค่ำนี่ก็ ผมหิวนู่นหิวนี่
โอ้แน่นอนเลย
คุณนิกกี้มีช่อง
ผมชอบกินหูฉลาม
เอ้าเอาทำไมวันนี้ไปไปมามาคนออกมาบานไทยเลยตอนนี้
อ่ะไปดูพี่เหวงพี่แหวงพี่แหวงพี่แหวง
พี่แหวงพี่แหวงพี่แหวงเดี๋ยวนี้
แหวงกินข้าวยัง
ดังนะ
นิกกี้มาดูนิกกี้ดีกว่า
ผมยังไม่ได้เอาจานไปคืนเลย
ยังไม่ได้เจอว่าเขาทำอะไรนะคะพี่อ๋อเขาทำอะไรนั่น
ไอ้ตุ๊กตาไก่มันไปไหนหายไปไหนหมด
เอาให้สิพี่อ๋อไปเอาฟุตบอลมาให้มันหน่อย
ฮะ
ฟุตบอล
ฮะ
ฟุตบอลมันล่ะ
คุณหมอจ้ามันเอาไปเล่นไหนดูเนี่ยมันก็ไปซุก
อ้าวไปแล้วค่ะ
ยิงด้วยเขาตาม
เดี๋ยวพี่นัท
เออนั่นนี่นั่นนี่ยังไงเนี่ยยิงไปนู่นนั่น
ที่จะ
ไปหาพี่ดอนแล้วนั่นไปหาพี่ดอนแล้ว
ว่าถ้าลูกท้องดังแล้วจะโชคดีนะ
ให้พี่ดอนพาเขามาทางนี้สิ
คุณนิกกี้คุณนิกกี้จะไปกัดคุณดอนนะคุณนิกกี้
ตั้งใจอธิษฐานก่อนนะ
เออมาพามานี่
มาแล้วนะคะนิกกี้ก็มาแล้วค่ะขวัญใจวะ <laughs> น่ารักมากเลยเนาะอือหือ
น่ะดูดิดูดิ
เชื่องเลย
ดูดิดูดิพี่นัททำอะไรดูดิ
มาอีกแล้วนะฮะเขามาอีกแล้วนะ
ดูดิพี่นัททำอะไรดูดิ
อ้าวมันไม่สนมันยิงค่ะ เดี๋ยวนี้มันยิงนะ
ทุกท่านที่รับ
ยิงดูเดินมองอยู่มองนู่นมองนี่ไปทั่วเลยเนี่ยไม่ได้มองเราหรอก
มันก็ไปหาเลาะเนาะค่ะเนาะ
รำของป้าแตน
นี่ค่ะ พระพุทธชินราชเนาะค่ะเนาะ
ภรรยา
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
พี่นิ่ม ผู้ใหญ่นิ่มนะครับ
มาแล้วค่ะนิกกี้มาแล้ว
เสร็จแล้วพี่เสือก็นะฮะมัวแต่มองเจ้า
นิกกี้นิกกี้
ก็เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะขออภัยนะฮะขออภัย
นิกกี้มานี่เร็ว มานี่เร็วครับมานี่เร็ว
ถ้ามีเวลาก็ไปเล่นด้วยครับ
ว้าวมารุม
ว่างนะจะว่างอยู่
ใช่ถ้าว่างก็ไปถ้าไม่ว่างผมจะมา
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนิกกี้ไปแล้ว
ไม่ใช่อยากมาเล่นอยู่
โอเคโอเค
โอเคครับโอเคครับ
นี่คุณอีโพซิเบิลมาให้ฉันสัมภาษณ์หน่อยหน่อยหนึ่ง
อาจจะได้ดู
สัมภาษณ์อะไรครับแม่ผู้ใหญ่
มาอะไรคะวันนี้
อ๋อผมก็มายังไงล่ะ
ตามปกติ
ใช่ปกติฟ้อนมาฟ้อน
มาฟ้อนมาลำเนาะ
ครับมาดูฟ้อนรำครับผม
ขอบคุณนะคะที่มาลำช่วยเด้อ
ผมไม่ได้รำนะครับ
ก็ภรรยาคุณค่ะ
ผมมาดู โอ้
ไม่ได้ลำนะ
เอาใครล่ะครับผม
นั่นไงนี่ค่ะภรรยาเนาะ
เป็นเมื่อไหร่ครับเนี่ย
นี่ค่ะภรรยา
ไม่รู้เป็นภรรยา
ของพี่ดนนะคะ นี่สวยมาก
แปลว่านี่ไม่ใช่ภรรยานะครับเป็นแม่ของลูก
ใช่แต่เขาตอบไปแล้วเป็นแม่ของลูก
เป็นแม่ของลูกนะครับไม่ใช่ภรรยานะครับ
เป็นแม่ของลูกเหรอคะ
ครับผมก็เข้าใจจุดนี้นะครับผม
พูดตรงๆนะครับผมงง
หมองงก็ต้องไปศึกษารายละเอียดใหม่ครับผม
พี่แหวงงพี่แหวงง
พี่แหวงต้องไปศึกษารายละเอียดใหม่ครับ
มืดตึ๊บเลยเนาะ
แม่ของลูกแต่ไม่ใช่ภรรยานะครับเข้าใจตรงกันนะครับ
เพราะผู้ใหญ่ตอบยังไงบอกว่า
ถามพี่แหวง
ผมว่าเป็นภรรยา
ไม่ปิดตรงไหน
เดี๋ยวผมจะถามผู้ใหญ่ก็ได้ครับ
เอาถาม
ตกลงไงครับตกลงยังไงครับเนี่ย
แล้วจะให้ตอบยังไงล่ะคะ
ต้องตอบว่ายังไงดีครับ
ค่ะ
นี่ใช่พ่อของลูกไหมครับ
ใช่ค่ะพ่อของลูกค่ะ
แล้วจะให้ผมตอบยังไงครับ
นะครับ
ก็ลอง
กลับแล้วฮะขอบคุณที่เป็น
ผมนึกพี่อ๋อเรางงพี่อ๋องงแม่เอางงไหมครับ
งงค่ะงง
อันนี้ก็ตอบว่าแม่ของลูก อันนี้ก็ตอบว่าพ่อของลูก แล้วตกลงเขาไม่ใช่ผัวสมเขาไม่ใช่สามีภรรยากันนะครับ งงไหม
ค่ะ
ให้ติดตามเรื่อยๆ
ต้องติดตามนะโอเคเดี๋ยวเราติดตามต่อ
ค่ะ อันนี้ก็ขอขอบคุณ FC มากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่กดติดตามกดไลค์ให้ช่องผู้ใหญ่นิ่มกกอกนะคะ ขอบคุณมาก
พี่แหวง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อย่าลืมนะครับ
ไปเอาสิคะตั้งกล้องค่อยนะค่ะ จะลืมค่ะตั้งกล้องก็จะไปเอาก่อนค่ะ
เดี๋ยวพี่เสือไหว้พระแป๊บหนึ่งนะฮะ
แล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ FC ที่น่ารักทั้งหลายเนาะค่ะเนาะเราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าได้ถึง50,000 sub ก็จะมาลำอีกค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ